ฮะ
นัดทำการบ้าน
เรื่องของเมื่อคืนค่ะ การไลฟ์สดเลย
นัดทำการบ้าน
โอ้ ถึงกับใส่หน้าเลยเหรอ
ใส่หน้าเหรอคะ
บอกไปเลยค่ะ พี่พีทพูดไปเลยค่ะ
เออ
พูดไปเลยค่ะ
ไม่มันก็เป็นการหยอกล้อกันครับ ก็อยากยังเข้าใหม่ปลามันเนาะ
เออ
ก็
แก้มบุ๋มเราเขินอ่ะ
พี่พีทหยุดดิ
ไม่ไม่ก็ก็แบบก็อยากจะบอกว่าจริงๆมันก็เป็นการหยอกล้อกันอะไรสนุกสนุกอะครับก็ก็พอดีเขาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า
อืม
ก็จริงๆตอนเนี้ย
ถามว่าเกิดขึ้นจริงไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ตอนแรงมาก
คือทำงานขนาดนี้สภาพหมดสภาพแต่ละคน
ไม่ก็ก็จริงๆมันกลายเป็นเหมือนกิจวัตรหนึ่งไปแล้วของผมตอนนี้ก็คือตอนกลางคืนก็คือต้องมีไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เริ่มทำการเคยชินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็อยากจะ entertain ทุกคนด้วยที่ที่ดูไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
จะบ้า พูดต่อเลยเยี่ยมค่ะสนับสนุนลด
ค่ะ ก็ก็พยายามอย่างที่บอกครับก็พยายามเคยชินกับกิจวัตรใหม่ๆเนาะหลังจากแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นกิจวัตรที่เขาทำประจำเราก็พยายามไปอยู่เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
เข้าใจว่าตอนที่ไลฟ์นั้นเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วมั้ย ห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ก็กำลังจะเข้านอนพอดีแค่นั้นเองครับ
เออตอนนั้นเขินไหมคะคุณแก้มบุ๋มหรือว่ามันความรู้สึกมันยังไงครับบอกคุณพีทบอกว่า
คือมันประหลาดอ่ะ คือมันแบบ
หวานหวานนี่หวานหวาน
มัน
ว่า
คือมันไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะกับพี่พีทว่าพี่พีทจะพูดอะไรแบบนี้
เออ
เออ
เออไม่
หวานหวานนี่ไงหวานหวาน
เออ
ไม่คิดว่าจะได้ยินคำพูดนี้ออกจากปากคุณพีทอย่างนี้หรอ
ไม่คิด
อืม
ไม่คิดเลยพี่พีท
เออ
ว่าพี่พีทจะเป็นคนแบบนี้
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ว้าว
วันนี้ทางการวันนี้ทางการ
หลายคนเซ เออ
พักทางการก่อนได้ไหม
เมื่อกี้ทางการแล้ว
คือหนูไม่ไหวแล้วตอนนี้
แต่แต่หลายคนแซวพี่พีทว่าหลังจากอ่าพี่พีทแต่งงานมาก็พี่พีทดูรุกหนัก
เราเปลี่ยนไปเออ
รุกหนักเป็นพิเศษ
ก็จริงๆก็ถามว่าหลังแต่งงานมาก็คือมีความสุขทุกวันจริงๆครับก็
อืม
ก็ไม่ได้คือผมว่ามันไม่ได้เป็นเหมือน อย่างที่คนอื่นเล่าอ่ะคือเราก็แทบจะไม่ทะเลาะกันเลยเนาะ
อืม
ก็คือมันอาจจะมีมันอาจจะมีช่วงที่ ต้องพูดคุยกันเยอะก่อนแต่งงานเพราะมีหลายๆอย่างต้องคุยกันอะไรเงี้ยแต่หลังจากแต่งงานมา happy มาก happy ทุกวันเลยครับแล้วก็คือจริงๆหน้ากล้องหลังกล้องก็เป็นเหมือนกันนะคือคือผมก็ happy จริงๆที่มีความสุขที่กลับไปบ้านแล้วเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกวันครับ
อืม
แก้มแก้มบุ๋มรีวิวหน่อยได้ไหมว่าคือแบบพี่พีทหลังแต่งงานกับก่อน
เออ
เออกับก่อนแต่งงานเป็นไงบ้าง
แต่งงานมันมันมันต่างกันยังไง
หนูว่าเหมือนเดิม
อืม
อ่า
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่รู้สึกว่าเราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นแล้วก็อยู่แบบ อยู่แบบได้อยู่จริง ๆ ก็คือได้ไลฟ์ได้อยู่ได้อยู่ตลอดอ่ะ
อืม
มันมันต่างแค่นี้แต่ที่เหลือก็คือเขาเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วอยากอยากคำพูดคำจา
อะไร
อยากทำผู้นำจาเมื่อ
เออคำพูดคำจา
สองแง่สอง
กี้อะว้า
ความกล้าใดๆ
ว้าย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาดับไฟให้อ่ะเมื่อกี้
ชวนทำการบ้านหรือเปล่า
ไม่
มันแปลกเกินแล้วไฟมันดับอ่ะ
ไฟต้องมาเหรอ ว้า เอาแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
ดูวันหนึ่งพันเหตุการณ์ เด็ก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ
ครบสามสิบเจ็ดครับ
อ่ะคุณแก้มบุ๋มอวยพร
อวยพร
สามีหน่อยสิคะ
หนูขอมากระลอง
โอเคขออนุญาตเก็บนะครับ
เออ
โอเคเรากลับ
จะถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอน
อ่ะได้
อ่ะแก้มบุ๋มอวยพรคุณสามีก่อนค่ะ
ก็
ตั้งใจฟังอยู่นะคะ
ฟังอยู่
เดี๋ยวอ่าให้พี่แก้มบุ๋มถือเค้กนิดนึง
ครับพี่แก้ม
โอเค
นิดนึง
ก็
ปุ๊บมา
กินมากระลองเลยจ้องมากระลองเลย
หนูเป็นคนตะกะพี่
พ่อก่อนครับ
มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็พี่พีทโอเคอยู่แล้ว happy อยู่แล้วอะไรเงี้ยขอทุกอย่างที่พี่พีททำประสบความสำเร็จ
ค่ะ
หนูอยู่ข้างไม่สร้างเป็นไม่เป็นภาระ
ประสบความสำเร็จเรื่องไหนครับการบ้าน
กันบ้านช่วยไม่ได้นี่สู้เรื่องงานไปก่อนค่ะพี่
พี่พีชอยากได้อะไรไหมครับปีนี้ค่ะ
อยากก็อยากได้
เกิด ลูก
จะให้อะไรไหมครับ ไม่แต่เราก็ plan plan เรื่องเรื่องนี้กันอยู่ครับน่าจะเป็นช่วงปลายปี น่าจะเป็นช่วงปลายปี เพราะว่าก็ยัง plan ว่าอยากจะมีปีงูเล็กนะ ก็คือจริง ๆ ปีงูเล็กก็คือปีหน้าทั้งปีจนไปถึงตรุษจีนปีถัดไปถูกไหมครับ ก็คือปี หกเก้า ก็คิดว่ายังยังอยู่ในช่วงที่ทันครับปีงูเล็ก
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเดือนไหนเลิกกามยามดี
คือคืออย่างที่บอกตอนแรกเรากะปีมังกรเนาะแต่ว่าปีนี้ยุ่งมากจริงๆครับปีมังกรคงไม่ทันแล้วแต่ปีงูเล็กก็ดีครับก็ดีเข้ากับเราได้
มันทันไม่ได้ค่ะ มันไม่ใช่ยุ่งงานเรายังไม่ได้แต่งงานด้วยซ้ำตอนนั้น มันไม่ทัน มันไม่ทัน
เมื่อกี้รีวิวเราถึงที่แก้มบุ๋มรีวิวใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเมื่อกี้ไฟมันดับก่อนเอา
อ๋อ ก็นั่นแหละค่ะเขาเหมือนเดิมค่ะ แต่อาจจะแบบปากคอเขาจะดูมีแบบเป็นแบดบอยขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่แหละนี่แหละ
เขาชอบเขาชอบเขาชอบแบดแบดนี่
ไม่รู้เขาไปติดใครมา
เออ
บางทีหนูก็
นี่ไง
บางทีหนูอาจจะชอบแบบเดิมก็ได้นะ
พี่พีชไปทำการบ้านเรื่องนี้จากไหนมาคะ
ครูบอลหรือเปล่า
เออ
ก็อาจจะติดมานิดนึงนิดนึงไปบ่อย
ไม่นิด
ไม่ไม่
หนักอยู่ค่ะ
มีมีมีอะไรที่เขาติดมาที่มันเปลี่ยนไป
ก็นี่แหละคำพูดคำจาดูมีลูกเล่นดูแบบเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มกล้าแสดงออก
อืม
อ่า
เนาะเต้นเต้นเลย
เออ
เต้นเดินแบบ
เขา ท่าเต้นที่แบบลอกเลียนแบบยากอะไรอย่างงี้
อืม
ต้องแบบยากโอเคค่ะ
ใช่อ่ะ
แล้วแล้วชอบไหมคะ ชอบไหม
แปลกๆอ่ะ
แก้ม
ดูเท
ชอบค่ะชอบ
เออ
อ่าดีมากค่ะ
หวานหวาน
แก้มแก้มแก้มบุ๋มเซอร์ไพรส์ทุกครั้งไหมเวลาเจออะไรใหม่ๆในตัวเขาอ่ะ
หนูว่าเป็นความสามารถของเขาที่ซ่อนอยู่ค่ะ เอาพี่พีทอยากให้หนูหวานหวานอ่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
เราเราอยู่ด้วยทุกครั้งไหมเวลาที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่อยู่จะมีแค่รอบหนึ่งที่ใส่ชุดบอยแบนด์ไปที่ไม่ได้อยู่ แต่ที่เหลือก็จะอยู่ด้วยอะไรเงี้ย ก็ไปแอบ support ว่าเต้นขยับหน่อยนะ
อ๋อ
ขยับตัวหน่อยตรงนู้นหน่อยตรงนี้หน่อย แต่มันกลายเป็นได้ท่าใหม่ <laughs> มากกว่าอะไรเงี้ย เราอย่าทำมันเหนียมเนียมเราพูดเก่งอ่ะพี่พีทพูดเร็ว
ไม่ก็ก็คือจริง ๆ ก็ไปด้วยกันแทบทุกครั้งครับก็อาจจะมีบางครั้งที่น้องเขาติดงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าหลังกล้องนี่คนซ้อมท่าเทรนเนอร์ผมเลยนะ
พูดไปเรื่อย เขาโกหกค่ะ
แต่แต่ก็อยาก
พูดความจริงดิ
<laughs> โอเคครับไม่ไม่ก็อยากอยากจะให้เขาสนุกหมายถึงว่าจริง
อืม
ๆ พออยู่ด้วยกันอ่ะ คือผมรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นสีสันของผมจริงๆก็คือกลับไปบ้านก็ อยากกลับไปบ้านอ่ะอยากไปเจอว่าวันนี้จะทำอะไรกันดีอะไรเงี้ยแล้วในในฝ่ายเราเองผมก็อยากจะทำให้เขาสนุกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้แบบจืดชืดมากในชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบที่เห็นครับ
เอออยากเป็นสีสันให้เขากลับกลับคืนหาเขา
ใช
เขาไม่ได้ติดครูบอลแล้วเขาติดหนู
อย่างนี้เหรอ่ เออเรานี่นะ
อันนี้เรื่องจริงละ คือเรื่องจริงละ ไม่ได้ติดอะไรเลยจากครูบอลก็ติดจากหนูนี่แหละ
อ่ะเราอ่ะเราคิดว่าอะไรที่ทำให้เขาติดติดเราที่แบบต้องรีบกลับมาทุกวัน
เขาคงปกติเขาเปิดเข้าไปในบ้านอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมั้งคะแต่พอตอนนี้เปิดเข้าไปในบ้านคือเขาเขาต้องลุ้นจริงๆว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
บางทีอาจจะแบบข้าวของกระจายอยู่ตามบ้านบ้างบางทีก็แบบแก๊งใครไม่รู้มาเต็มบ้านไปหมดอะไรเงี้ยจากบ้านแบบว่า
อ่า อ่า
ประตูบ้านเป็นปกติตอนนี้ก็คือต้องสแกนนิ้วเข้าเพราะว่าคนเยอะเกินอะไรเงี้ย
เออ
บ้านก็คือเปลี่ยนไปหมดบุ่มเข้าไปก็คือวุ่นวายอะไรเงี้ย
บางบางวันเข้ามาก็คือคนเต็มบ้านแล้วแบบเป็นสิบคนเลยผมก็ก็คือมีลูกค้ามีใครมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเข้าไปเปิดประตูบ้านเข้าไปเขายังไม่กลับคือเขาอาจจะออกไปข้างนอกเจอแมวแมวน้องเป็ดของเขาข่วนโซฟาของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออบางวันบางวันกลับมาคือบางทีเขาเอาน้องหมามา
เออ
ก็ก็น้องหมาก็แบบ
ใช่ ก็เหยียบอึบ้างอะไร
บนบนพรม
คือมันมีเรื่อง
บนพรมแล้วผมอะก็เดินไปเหยียบครับ
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีอะไรให้ลุ้นทุกวันว่าวันนี้
หนึ่งวันพันเรื่องราว
เราเราจะทำอะไร
หนึ่งวันพันเรื่อง
อย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ราว
หนึ่งวันพันเรื่องราวเหรอครับพี่พีท
จริงๆครับแต่ก็ก็สนุกนะสนุกครับเพราะว่าผมอยู่คนเดียวมาตลอดด้วยแล้วก็พอมาเป็นชีวิตคู่จริงๆมัน
อืม อืม เออ
happy กว่าที่คิด
อืม
ต้องว่าอย่างนั้นแล้วกัน
อ่ะอย่างวันเกิดปีนี้พี่แก้มบุ๋มเตรียมอะไรให้คุณสามียังคะ
ยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมคะ
วันเกิดแก้ม
เออ วันเกิดพีท
ใช่ใช่วันเกิดใช่ครับ
วันเกิดพี่พีท คุณแก้มบุ๋มเตรียมอะไรยังคะคุณภรรยา
พรุ่งนี้ครับ
ไม่ค่ะเรียบๆค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเล่นใหญ่แล้ว
อ๋อ
อ่ามันก็ใหญ่กว่าหรือเปล่า
ถามอะไรตรงนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวไม่
กดดันเหรอ
เจ้าตัวเขาอยู่ตรงนี้
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
มันเกิดปีนี้
เราเราคิดยังเราน่าจะคิดแล้วแหละ
น่าจะมีแผนครับต้องรอ
อืม
เออเรา
ต้องรอดูเพราะว่า
เลยเหรอ
เตรียมตัวเตรียมใจรอลุ้นเซอร์ไพรส์อยู่
พี่ขอร้องอย่าคาดหวัง คือปีที่แล้วมันร้องเพลงแต่มันหลอนอยู่เลยนึกออกไหมแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์เขาน่าจะเป็นที่แฟนคลับทำให้มากกว่าที่แบบรถตุ๊กๆ
เออ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเซอร์ไพรส์หนูเหมือนกันไง
อืม
ที่เสียงหนูมันล่อนอยู่นะ มันแย่เกิน
อ่ะเราถ้าเที่ย
ซิงเกิลที่สองจะมาหรือเปล่า
ถ้าเที่ยงคืนนี้ซิงเกิลที่สองขึ้นมาทำไงพี่พีท
ไม่มีซิงเกิลที่สองไหม
ไม่มีแน่นอนค่ะ สาบานตรงนี้เลย
พี่พีคาดหวังอะคาดหวังไหมคะ
เออครับ
ไม่ไม่คือจริงๆอะครับพอดีเย็นนี้ผมต้องไปประชุมที่ต่างจังหวัดเดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้มาเจอกันอีกทีตอนเย็นเลยครับก็ขอเซอร์ไพรส์นะคะ
เออ
เสร็จ
เอาเอาแบบ
เสร็จเสร็จ
ถ้าเราเริ่มแล้วอะช่วยคิดหน่อยสิ
เออเรามีเวลาเตรียมตัวค่ะคืนนี้หนึ่งคืนค่ะคุณแก้มบุ๋ม
หนูยังทำสวนที่บ้านอยู่ตอนเนี้ย
เสร็จอะ
แต่ว่าไม่เป็นไรคือจริงๆอะผมคิดว่าแค่แค่เค้กก้อนเดียวหรือ Happy Birthday อยู่ด้วยกันก็โอเคแล้ว
รบกวนเค้กเมื่อกี้เดี๋ยวขอยืมกลับบ้าน
เออ
เอาไปเป่าอีกรอบเหรอ
แต่กลับมามากะลองไม่เหลือแล้วนะ
ของเอามากระลองออกของ
แต่แต่ตั้งแต่แต่งงานคือพี่พีทก็คือยังเปย์เราไม่หยุดเลยให้ทุก ทุกๆแบบสิบวันยี่สิบวัน
ใช่เขาก็เป็นเขาก็ให้เขาคงแบบมีความสุขที่แบบอยากให้เราบ้างอะไรอย่างงี้มั้งคะ
เออ
อืมนั่นแหละ
ดีใจไหมคะ
เขาก็ให้อยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเนื่องในโอกาสอะไรบ้างพี่พีทหรือก็แบบอยากให้เรื่อย
เล่าสิเราจะหนีไม่ไปไหนคะ
ไม่ไม่คือคือจริงๆอ่ะก็ก็เห็นอะไรสวยๆแล้วรู้สึกว่าถ้าเขาใช้แล้วมันจะน่ารักอะไรเงี้ยก็จะก็จะซื้อให้ประมาณนั้นครับแล้วก็
ๆอืม
ก็จริงๆไม่ได้อยู่ที่เทศกาลเนาะก็อะไรถูกใจส่วนใหญ่ก็ก็ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าตอนนี้คือหายใจเข้ากับภรรยาหายใจออกกับภรรยา
เสมอมาครับ
โอ้ย รู้สึกยังไงบ้างคะคุณแก้มผมได้ยินอย่างนี้
ปกตินะคะ
เอ้า
เออ แล้วถ้าอย่างนี้ถ้ามีน้องอ่ะกลัวไหมแก้มบุ๋มว่าจะแบบว่าเขาอาจจะแบบแผ่วลงไหมอย่างเงี้ยเออติดลูกอย่างเงี้ย
เออ ความหวาน
เขาแผ่วบ้างก็ได้นะ
เปล่า เออ
จริงๆ หนูเป็นคนแบบ ถ้าบางทีหนูก็จะชอบแบบว่ามีมุมของตัวเองชอบแบบจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีมุมกันเท่าไหร่
เออ
อ่า
เหมือนเป็นนัก entertain ซะเยอะ
อ่า ช่วงนี้ในไลน์เขาก็จะถึงเนื้อถึงตัวเรานิดนึง
ใช่ค่ะ กลัว TikTok ปลิวมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนเห็นว่าหนูแบบ
<laughs>
เอ้ยพี่พีทอย่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ไม่ได้วีนไม่ได้เหวี่ยงไม่
กลัว
อ่า
ได้แบบ
ปิว
อ่า
คือกลัวมันบินอีก
อ่า
ขอร้อง
อ่า
มันมันติด skinship ไหมครับพี่
แต่ถ้าวันไหนมันปลิวอ่ะ พี่พีทบอกว่าพี่พีทจะจ่ายให้
พี่พี่ทำยังไงคะ อ่า
ว้าย
และเผลอๆและเผลอๆอาจจะจ่ายเป็นหุ้นโรงพยาบาลแล้วตอนนี้
ไม่ อันนี้เพิ่งรู้
โอ้ พี่พีทยังไงคะ
ก็ก็จริงๆเขาเคยมีประสบการณ์ไงคือ TikTok ตัวเก่าเขามัน
เออ
มันเหมือนมันถูกระงับการไลฟ์ไปเพราะว่าไปทำนู่นนี่ผิดกฎนิด
ใช่ใช่
คุณแม่ทัชนม
หน่อย แล้วเขาก็เลยกลัวเขาก็เลยกลัวเหมือนเป็นประสบการณ์เพราะว่าตอนที่คราวที่แล้วอะครับ เอ่อคนตามก็หลักล้านเนาะแล้วพอพอมันปลิวอะผมเข้าใจว่าทุกคนก็เครียดแหละมันเป็นมันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการทำอาชีพด้วยอะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้เขาก็เลยระวังเป็นพิเศษเนาะแค่นั้นเองครับ แต่ว่าแต่ว่าชอบจริงๆก็ใช่ skinship
เออชอบติด skinship ใช่ไหม
แตะแตะตัวแตะตัว
เขาเรื่องเดียวที่ทะเลาะกันอย่างเดียวเลยตั้งแต่แต่งงานมาคือเขาบอกว่าเราไม่อ้อน
อ๋อ
คือถ้าเราทำสวนอยู่ขุดดินอยู่ เราต้องแบบหันไปแล้วแบบพี่พีท
เราต้องอ้อน เออ
เท่านั้น ถ้าเราไม่ทำแบบนี้คือ คือมันจะเกิดเรื่อง
อ่า
มันจะเป็นเรื่องจริง ๆมันจะแบบ
เออ
ปุ่มเป็นอะไร
นี่คือจุดหนึ่ง สมมติเดินแล้วเราเมินเฉย
อ่า
นี่จะเป็นจุดสอง
อ่า
ถ้าเราหันไปแล้วเหมือนแบบพี่พีทเหมือนเพื่อนชายจะเป็นจุดสามและนั่นคือเรื่องจะเกิด
อ่า
คือเรื่องเดียวเลยคือต้องอ้อน
ต้องหวานหวาน
มันสองรอบแล้วเรื่องนี้คือเราจะต้องแบบเปิดประตูพี่พีทเปิดประตูมาเราต้องคุยก่อนว่าพี่พีท
เออ เออ
แค่นี้พอ
เออ
คือแค่นี้พอเขา
เออ
แม้
มีความสุขแล้ว
แม้จะขุดดินทำสวนใดๆอยู่เธอก็ต้องหันมาพี่พีท
จะเข้าห้องน้ำจะถ่ายหนักถ่ายเบาต้องตะโกนเรียกออกไปก่อนว่าพี่พีทเขาจะ
เออ
happy แล้วเขาจะรู้สึกว่าเขา happy อันนี้คือเรื่องจริง
โอ๊ย
อันนี้เรื่องจริง สาบานเลยต่อหน้าไฟของคุณพี่
อ่ะพี่พีท
พีท
พี่พีททำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
พี่
เออ
ไม่ก็ก็จริงๆเวลา คือ ผม
มันจริงไหมคะ
ก็ก็นิดนึงนิดนึงแต่ว่า
อ่า
มันจริงเลยแหละค่ะ
โอเคไม่ก็ชอบให้เขาอ้อนก็ชอบให้เขาอ้อนแต่มันก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรแบบร้ายแรงอะไรแต่ว่าหมายถึงว่าแบบอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอะไรแค่เขาทำนิดนึงเราก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แค่เราเรียกชื่อเขาเขาก็ดีใจแล้ว
ต่อไปเธอแบบแก้มบุ๋มมาอัดเสียงไว้ อัดเสียงไว้
เออ เป็นเสียงนาฬิกาปลุกปะ
เปิด
พี่พีทเดี๋ยวเขาหาว่าไม่สดใหม่
อ๋อ เดี๋ยวไม่ใส่ใจอีกอย่างนี้
โทนเสียงมันจะเหมือนกัน
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเรื่องเนี้ยไม่ได้ เรื่องเดียว
เรื่องเดียวเลยที่ทะเลาะกัน
เรื่องเดียว
ต้องเสียงแบบไหนเสียงแบบไหนต้องเสียง
เออ
monotone เดียวป่ะ
พี่พี
อย่างนี้ได้ป่ะอย่างนี้ได้ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ได้ครับ
ทแค่นี้อันนี้มีความสุขละ
เออถ้าสูงสูงว่าสูง
ต่อ
พี่พีทเวลาได้ยิน
อ่ะ
ได้
เสียงอ้อนของเขาเนี่ยคือยังไงโลกทั้งใบแล้วมันจะเป็น
ไม่
ไม่เพราะเขาอ่ะเป็นคนแมนแมนทีเนี้ยถ้า
เออ
เดินข้างหน้าหน่อยเดินข้างหน้าหน่อย
ถ้าใครถ้าใครถ้าใครรู้จักเขามานานจะ
เดี๋ยวเอาไปไปเอาไป
พี่พีจะถอยพี่พีจะถอย
จะจะรู้ว่าเขาแบบเขาแมนมากคือนิสัยเขาผู้ชายมากครับ
เออ
เขาจะไม่ค่อยอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เขาทำอะไรอย่างนั้นกับเราอ่ะ
อืม
หมายถึงว่าเสียงสองเสียงสามหรืออ้อนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นคนพิเศษสำหรับเขานะอะไรอย่างงี้
เข้าใจยัง
นี่ไงอันนี้อันนี้แหละที่ไม่ชินใช่ไหม
แล้วเราเราสำหรับเราคือมันฟังน้ำเสียงออกไหมว่าน้ำเสียงนี้คืออ้อนอันน้ำเสียงคือนี้คือแบบตั้งใจตั้งใจทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งตั้งใจแสดงเขาก็ชอบ จริงๆขอให้ได้แค่เอ่ย
ไม่หรอ
ขอเสียงแสดงสิคะ
แบบไหน พี่พีท
อันนี้แสดงอันนี้คือแสดง
อันเนี้ยแสดงแล้วออกหน้าด้วยยิ้มหน่อยก็อย่างเงี้ย เขาก็มีความสุข
เออแค่นั้นเลย
ง่ายง่ายไหมง่ายออก
ง่าย ง่ายมากค่ะ โอเค
เออ
พออีกเรื่องหนึ่งเห็นเทปพิเศษ
ครับ
ทำอ่าเกี่ยวกับแมรี่ที่ต้องแยกบ้านกัน
อ๋อแม่ลีพ่อเจน
ก่อนหน้านั้นก็สัมภาษณ์แมรี่มาแมรี่ก็แบบอ่าจะต้องแยกกับลูก
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเราที่ต้อง
เป็นไงบ้าง
แยกกับคุณแม่
อ่าแยกกับคุณแม่
เมื่อคืนหนูก็กลับมานอนบ้าน <laughs> ก็ก็มันก็แปลกค่ะ แต่ว่าหนูก็เริ่มชินแล้ว
อืม
หนูว่าที่บ้านเขาก็เริ่มชินแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่ก็จะอาการหนักหน่อยก็โทรรายงานเราตลอดอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเขาเป็นเด็กแล้วโทรรายงานแม่แทนอ่ะเขาเป็นลูกแล้วเราเป็นแม่แทนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
อื
เขาเขาเขาติดเรามากขึ้นไหมคุณแม่ตั้งแต่เราแบบย้ายมาอยู่กับพี่พีทด้วยแบบรายงานตลอดโทรหาบ่อยขึ้น
ก็บ่อยทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ยทุกคนโทรหาแบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเขาก็คงคิดถึงแหละอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมเขาก็คิดถึงแหละ เราก็เราก็คิดถึงเราก็มาบ่อยเพราะว่าบางทีเราก็ไปกลับไปกลับอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
กลับบ่อยมากนะบ้านอะ
อ่า
ต่อให้มันไกลก็แบบไปกลับเอะอะบอกอุ้ยมีงานกลับมาอีกละ
อ่า
ก็คือรถบ้านใช้คุ้มเลยไหมคะ
ยังไม่ได้ใช้เลย
อ้าว
ตอนนี้เน้นแบบพี่พีขอรถโรงพยาบาลหน่อย
ใช่ครับใช่
คืองานเยอะ
ค่ะมันมันไม่ได้ใช้ไม่ได้ยังไม่ได้ใช้รถบ้านเลยพอดีว่า
เพราะเราเรา
คนขับรถลากลับ
อ๋อ
เขาไม่สบายเขาลากลับคราวนี้ก็เลยไม่มีรถขับไม่มีหนักกว่าเดิม
อืม
ก็ไปลำบากหน่อยแต่ว่าก็ก็ไปกลับได้ก็ยังไหว
อืม
มันต้องใช้ระยะเวลาในการทำใจช่วงหนึ่งใช่ไหมกับการที่แบบว่าเราต้องห่างแม่ห่างคุณพ่อไปอยู่กับครอบครัวเรา
ก็ทำใจตั้งแต่ ตั้งแต่จะแต่งงานก็เริ่มรู้ทำใจมาเรื่อยๆพอถึงเวลาก็ก็แค่ปรับตัวอะไรเงี้ย
เออ
หน่อย
อืม ปกติคุณแม่เขาก็จะไม่ค่อยพูดแต่เวลาเขาพูดเขาก็เหมือนแบบน้ำตาคลอตลอดเลยแก้ม
เขาไม่ไหวคุณลีไม่ไหว คุณลีสู้ไม่ไหว
เออ
เรื่องนี้คุณลีแบบว่าอ่อนโยน
เออ
บอบบาง
แต่เรื่องอื่นคุณลีสู้สุด
บอบบาง คุณลีสู้
สู้แต่เรื่องนี้คุณลีบอกไม่ไหวจริงเหมือนแบบช่วงนี้เขาเขาก็ยังแต่เขาไม่ได้อยู่บ้านนะ
เออ เอา
คือ คือเขาอะคิดถึงเรา
เออ
แต่เรากลับบ้านเราไม่เคยเจอเขานะเขาไม่เคยอยู่บ้านนะ
เอา เออ
จะเจอแต่พ่อกับหลานอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าเขาคิดถึง
เออ เออ
เหมือนเขาแค่ เออสบายใจแล้วว่าลูกอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ
อื
เนี่ยกลับไปก็ไม่เจอ
ม อืม
หลายวันแล้วก็ไม่เจอ
แต่ลูกเขยแล้วต้องบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งแก้มบุ๋มไหมว่าไม่ต้องห่วงนะอย่างเงี้ยบอก
ไปไหนอะคะ
ก็ก็ก็จริง
ไหมบอกไหมครับพยายามบอกตลอดไหม
ก็จริงๆก็อย่างที่อย่างที่เห็นนะครับคือเราก็ไปไปมาๆ
อืม
เพราะว่าผมอะอยากให้เขาใช้เวลากับครอบครัวเหมือนเดิมได้ด้วยไม่ใช่ว่าพอแต่งงานแล้วก็คือย้ายออกมาเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเข้าใจว่าจริงๆตอนนี้ดีขึ้นนะสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็ผมอะค่อนข้างสนิทกับพ่อเจนอยู่แล้วคือหมายถึงว่าคุยกันบ่อยเวลามีปัญหาถ้าโทรหาบุ๋มไม่ติดสายต่อมาก็โทรหาผมนี่แหละครับ
เออ
ว่าบุ๋มตื่นหรือยัง
แล้วเจ็ดโมงเช้าไม่มีทางต่อให้ตื่นก็กดทิ้ง
ตั้งตั้งแต่แต่งกันมามีแยกกลับไปนอนบ้านบ้างยัง
มีค่ะแยกบ่อยชาวเน็ตชอบบอกว่าคุณน้าทำไมแยกกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแยกแยกบ่อยมาก
อ๋อ อ๋อ พี่พีคิดถึงไหมเวลาแยก
ก็จริงๆแยกไม่นานครับหมายถึงว่าเวลาเขากลับคือเขาก็กลับไปให้หายคิดถึงไปเตรียมของเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะย้ายกลับมาก็คืออาทิตย์หนึ่งอาจจะมีวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืม
ครับ
เมื่อคืนก็เลยลองลากเขาไปบ้านใหม่ที่เราสร้าง
อ่า
ผู้ชายเปิดประตูเข้าไปปุ๊บอุ้ย โล่งจ้ะมีแต่เตียง
ไม่มีอะไรเลย
แล้วเมื่อเช้าต้องไปอาบน้ำห้องพ่อกับแม่หนู เพราะว่าห้องน้ำก็ยังใช้ไม่ได้
อืม
แต่ลากเขามานอนแล้ว
ก็คือยังยังไม่เสร็จสรรพสำหรับบ้านใหม่
ใช่
ยัง แต่ก็
เป็นไง เปิดเข้าไปตกใจไหม
ก็เป็นบ้านเหมือนเสร็จไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> แต่เราเข้าไปพักแล้ว แต่ว่าไม่พอดีเมื่อเช้าจะได้เหมือนกับใช้ช่างของน้องเขาทำผมแต่งหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไปแบบน้ำที่นู่น ก็จริง ๆ อย่างที่บอกครับว่าทุกวันนี้ก็มีความสุข แล้วก็จริงๆผมแบ่งเวลาระหว่างครอบครัว ของคุณพ่อคุณแม่เขาเนาะกับกับฝั่งของผม ผมว่าก็ทำได้ค่อนข้างดีทุกวันเนี้ยครับก็ไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตคู่ครับ
โอเคขอบคุณที่พี่นะแก้มบุ๋ม
ขอบคุณนะครับ
พี่พีททำไมไม่ใช้แม่ลีเป็นพรีเซนเตอร์
คนต่อไปเนาะ
คนต่อไปไหมเปิดตัวคนต่อไปไหม
แม่ลีแต่แม่แม่เขา เขาเข้าใจว่าแม่เขาชอบแบบ ไปทำทำหลายที่
ว้าว คอนเซ็ปต์แม่อะไร
คอนเซ็ปต์แม่
ปรับปรุงอะไร
ปรับ
เปลี่ยนแปลงอะไร
ปรับปรุงวิเคราะห์แก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้
ให้อินเสิร์ตหน่อยค่ะ
โอเค
ขอกล้องนี้นะคะภาพนิ่งค่ะหนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้ครับผมพี่แก้มบุ๋มครับ
ต่อกล้องนี้นะคะ
เรื่องวันวันเรื่องราวเชิญเล่นตลอดเวลา
พี่แก้มบุ๋มขอกล้องนี้ค่ะ
ขอกล้องนี้ครับ ชีฟจะกินชีฟ ขอกล้องนี้ครับขอกล้องนี้ครับ พี่พีชแก้มบุ๋มขยับให้น้องหน่อย
หน้ากล้องกับหน้าอะไรเราไม่เหมือนกัน
กล้องนี้นะคะ
พี่แว่นถอดสายมา
โอเคยังโอเคโอเค
ขอกล้องนี้ทีครับ
อะไรนะ ขอสัมภาษณ์ใครอ่ะ จบแล้วไม่เหรอ เกมเสร็จยัง
เดี๋ยวสั่งแก้มบุ๋มเดี๋ยวให้พี่ๆหน่อย
ได้ค่ะ
มีมีเหรอ
ไม่ไม่
เอาแยกมา
ใช่ใช่แก้มหมู
ฝั่งหัวแยก
แป๊บนึงนะ
โต๊ะ
แก้มไม่เดี๋ยว จะให้ลงไลฟ์หรือว่าอะไรยาวลง